ครับทุกคนวันนี้ผมย่างงูนะครับ เดี๋ยว ผมจะกลับไปทำเพลงที่บ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปโชว์กันดูว่าวันนี้ เที่ยวเที่ยววันนี้เดี๋ยวจะทำเมนูงูนะครับทุกคนเดี๋ยว เราไปโชว์กันดูนะครับ นี่ครับทุกคน วันนี้จะจะทำอาหาร เมนูงูนะครับมื้อเที่ยงนะครับทุกคน เดี๋ยว เราไปโชว์กันว่านี่ครับไส้ไส้งูนะครับทุกคน นี่ครับ เนี่ยตัว ไข่ครับไข่วัวเนี่ย ตัวเลนอยู่ครับเนี่ย ชอบเลย เนี่ยตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยว ใส่ ผักนะครับผัก นี่ครับผักชีครับตัว ผักชีผมปลูกเองนะครับ สวยมากนะครับ ผักนะเขาเรียกอะไรครับ เปรี้ยวนะครับนี่ครับ ตะไคร้กันนี่ครับทุกคนตะไคร้ครับ ตะไคร้กันนี่ครับ นี่ครับทุกคนขมิ้นครับขมิ้น กระเทียมกระเทียมขาวครับ ก็ ใส่ชูรสนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับ ทุกคนใส่น้ำมันนะครับ ก็ ใส่งูครับ เที่ยววันนี้จะทำเมนูนะครับทุกคน เดี๋ยวรอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ยำทัว หนึ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วครับดูว่าทุกคน เดี๋ยวรอดูกับ เนี่ย สุกแล้วสุกแล้วครับทุกคน เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ มาเลย เนี่ยครับสุกแล้ว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ขอบคุณครับ